ขอให้ชีวิตลอยลำนะโยมนะ เช้านี้ไปทำงานไม่ทราบว่าวันนี้เราจะเจอคนคิดดีหรือคนคิดไม่ดี ขอให้ชีวิตวันนี้ ลอยลำต่อไปให้ได้เถอะ ให้น้ำเป็นเหมือนบุญคอยหนุนชีวิตให้ลอยลำให้ได้ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าบุญเก่าของเราในอดีตชาติเนี่ย เขามีมาจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราสามารถทำบุญใหม่ได้วันนี้คือเจอคนที่คิดดีเจอคนที่คิดไม่ดี เราก็คิดดีกับคนที่คิดดีและคิดไม่ดีกับเราให้ได้ นะเห็นเรือนะเหมือนของจริงจังเลย นะก็รู้สึกได้ว่า อยากให้ชีวิตของเราทุกคนนะพยายามมีบุญหนุนชีวิตให้ลอยลำอยู่ให้ได้นะโยมมันอาจจะมีบางช่วงที่มันมี มีอาการโต้คลื่นบ้าง อย่าพยายามหันข้างให้คลื่นถ้าหันข้างให้คลื่นนะ นะ คลื่นซัดมาเรือก็จมพยายามหันหน้าสู้คลื่น นะหันหน้าสู้คลื่นอย่างน้อย มันก็ยังสามารถไปได้ในมุมนี้จริงๆงั้นบุญเก่าที่จะเป็นเหมือนน้ำที่หนุนชีวิตเหมือนน้ำหนุนเรือ มีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราสามารถทำของใหม่ที่เกิดขึ้นได้จริงๆก็คือ วันนี้พยายามคิดดีกับเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีคนที่คิดหรือพูดหรือทำกับเราที่ดีหรือไม่ดี เราสามารถคิดดีกับคนเหล่านั้นได้ อย่างน้อยละความดีที่เรากำลังคิดกำลังพูดกำลังทำนี่แหละ จะหนุนชีวิตให้วันนี้ สามารถไปต่อได้ถ้าวันนี้ทำดีวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวเลย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับเรือที่เห็น อย่าให้เรือคว่ำซะก่อนนะ ยังอุตส่าห์เก็บไว้เนาะ
เก็บไว้ครับอาจารย์ฮะ
เนี่ยเห็นพนัสเมื่อกี้ก็ถามถามพระอาจารย์ในสำรับถึงเรื่องนี้เหมือนกันไม่นึกว่าเขาจะเก็บไว้ อ่ะสงสัยยังไง
องุ่น องุ่นครับอาจารย์อยากจะถามอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไม
อ๋อ
องุ่นเนี่ย ตอนนั้นเป็นพวงเดียวกัน
อืม
แต่รสชาติแตกต่างกันบางลูกหวานบางลูกเปรี้ยวบางลูกก็จืดเลยครับอาจารย์ครับ
ก็จากขั้วเดียวกันนี่เลยนะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
นี่โยมลองดูนะขั้วเดียวกันพวงเดียวกันแท้ๆเลยแต่พระนัทเขาสงสัยว่า ทำไมบางลูกเนี่ยเปรี้ยวบางลูกหวานพระอาจารย์ว่าลูกเนี้ย งอมกว่าลูกนี้นะ ไม่รู้สารอาหารที่เขาส่งมาเนี่ยเขาทำให้บางลูกมันงอมเร็วกว่าไหมหรือว่าตอนที่อยู่บนต้นเนี่ยมีใบไม้ไปบังโดยที่เขาสังเคราะห์แสงหรือว่าอะไรต่างๆไม่ดีเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งไหมสภาพแวดล้อมมันต่างกันด้วยใช่ไหม เนี่ยพระอาจารย์นึกถึง นะนึกถึงลูกพ่อแม่เดียวกันนะนะ พ่อแม่เดียวกันแท้ๆเลยแต่ว่าลูกคนหนึ่งอ่ะ พ่อแม่สอนแบบดุด่า ไม่ใช่ว่าไม่รักหรอกนะรักแต่ว่าลูกคนนี้มันมันต้องวิธีนี้จริงๆอ่ะไม่งั้นเอาไม่อยู่นิสัยแบบเกเรมาก ส่วนอีกคนหนึ่ง นิสัยดีพ่อแม่ก็สอนแบบแบบความรักแบบเมตตามันก็เลยเป็นที่มาของการพ่อแม่ลำเอียง แต่ความจริงเขาไม่ได้ลำเอียงหรอกเพียงแต่ว่าบริบทการสอนคือรู้ว่าไอ้คนนี้มันต้องวิธีนี้ แต่ไม่แน่นะลูกที่คนที่พ่อแม่เอาใจเนี่ยโอ้มาตั้งแต่เด็กโตขึ้นอาจจะไม่ได้เป็น เป็นบอสเป็นผู้อำนวยการเป็นอะไรที่เป็นคนใหญ่คนโตก็ได้เพราะว่าถูกเลี้ยงแบบตามใจ
ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างนั้นนะ แต่บางคนเนี่ยที่โตมาพร้อมกับการที่รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเขา มันก็เหมือนกับบางลูกเนี่ย มันอาจจะมีรสเปรี้ยวแต่มันก็มีวิตามินซีที่มากกว่ารสหวานเหมือนกันนะ
ครับอาจารย์ใช่ครับ
ใช่ไหม งั้นมันก็มีความต่างๆกันไปแหละลูกพ่อแม่เดียวกันแต่เลี้ยงมาต่างกันสภาพแวดล้อมต่างกัน สังคมของเพื่อนต่างกันอาหารการกินต่างกันการดูทีวีต่างกันการฟังเพลงเลือกฟังเพลงคนละกลุ่มเพลงกัน เนี่ยสภาพแวดล้อมมันเป็นบริบทที่มันทำให้ ลูกลูกของแม่ พ่อแม่คู่เดียวกันแต่ว่า ไม่เหมือนกันเลย
อืม
นะความต่างตรงนี้มันทำให้เป็นตัวตอบโจทย์ได้แต่มันไม่มีอะไรฟันธงได้ว่า ลูกที่เปรี้ยวกว่ามันจะดีกว่าไอ้ลูกที่หวานกว่า
ครับ
นะลูกที่ถูกเลี้ยงดีอาจจะไม่ได้ดีมากเท่ากับลูกที่ถูกพ่อแม่ดุด่าตบตีก็ได้
ครับ
มันขึ้นอยู่กับใครจะรักดีรักไม่ดีมากกว่ากัน เดี๋ยวอาจารย์พยายามถามมันนะว่ารักดีหรือเปล่ามันก็ไม่รู้มันบอกว่าฉันก็รสชาติของฉันแบบนี้แหละ อ้าวงั้นก็เป็นข้อคิดสักเล็กน้อยเนาะกับมังคุด อะไรนะ
องุ่นครับ
เอาองุ่น <laughs> กับองุ่นว่านะเราทุกคน ขอให้ตั้งใจทำดีไว้ก็แล้วกันสภาพแวดล้อมอย่าให้มันเปลี่ยนเราจนกระทั่งเราเสียคน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีไว้ก่อนก็จะดีเหมือนกันนะ ขอเป็นข้อคิดสักเล็กน้อยกับองุ่น
ครับ
เก็บไว้เป็นที่ระทึก
ครับที่ระลึกครับ
ที่ระลึก
ผมก็ฉันต่อเลยครับอาจารย์ครับ
ฉันต่อเลยนะ สาธุ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
การที่เราไม่ได้ไปยุ่งกับใคร ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครมายุ่งกับเรา นั่นคงเป็นเพราะ อิทธิพลของกรรมเก่า ว่าเราก็คงเคยไปยุ่งกับเขาไว้เยอะ คิดแบบนี้ก็ดีโยม เราไม่รู้หรอกว่า ผลวันนี้มันเกิดมาจากเหตุเมื่อวันไหน เพราะเราทำกรรมที่มันทับซ้อนกันไว้ ทั้งดีไม่ดีผสมปะปนเปกันจนแยกไม่ออกว่าเราได้เคยทำอะไรไว้เมื่อเมื่อใด เราได้เคยทำอะไรเมื่อใดอย่างไรไว้ไม่สามารถรู้ได้เลย แต่รู้โครงสร้างหลักๆไว้แล้วกันว่าเราได้เคยทำทั้งดีทั้งไม่ดีผสมปนปนกัน และดูเหมือนว่า จะไม่ดีเยอะกว่าดีซะด้วยซ้ำ ฉะนั้นวันนี้ ถ้าเราไม่อยากจะยุ่งกับใคร เราอยากจะอยู่ใช้ชีวิตของเรา ก็ต้องเตรียมทำใจไว้ว่า เมื่อเราไม่ยุ่งกับเขา ก็ไม่แน่นะว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเรา เพราะมันมีอิทธิพลของกรรมเก่า แต่เราสร้างเหตุดีไว้ให้เยอะในวันนี้ดีกว่า อย่างน้อย หนักก็กลายเป็นเบา และเรา จะอยู่กับเราอย่างเข้าใจว่าความสงบ มันอาจจะตอบโจทย์ด้วยคำว่า วุ่นวายข้างนอก แต่ใจข้างใน ยังนิ่งอยู่ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
วันนั้นหนูไปพูดกับพระอาจารย์ว่าอะไรคะ
แต่หนูไปพูดกับพระอาจารย์ว่าฉันข้าวเสร็จแล้วมาเล่นกับหนูหน่อย
ทำไมวันนั้นถึงไปชวนพระอาจารย์เล่นนะลูก
เห็นพระอาจารย์ฉันข้าวอยู่
ฉันข้าวอยู่แล้วทำไมคะ
มีเพื่อนเยอะแล้วอยากเล่นกับพระอาจารย์มากเพราะพระอาจารย์ใจดี
อ๋อที่ครูยังเด็กๆ สมัยตอนครูเรียนกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ท่านก็เป็นแบบนี้แหละ
อาจารย์คะฉันข้าวเสร็จแล้วมาเล่นกับหนูหน่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เด็กชวนไปเล่นเครื่องเล่นไปแล้ว เนี่ยวันนี้เดี๋ยวคุยกับน้องผักบุ้งนิดนึง เนี่ยพระอาจารย์อ่านนิทานเรื่องหนึ่งแล้วน่าคิดดีมากเลย มีเศรษฐีคนหนึ่งอ่ะเขามีเรืออยู่ลำหนึ่งแล้วเขาก็ไปหาช่างซ่อมเรือมาเขาบอกเรือเก่าเหลือเกิน เดี๋ยวหาช่างมาช่วยทาสีเรือให้หน่อย เขาบอกช่างแค่ว่าแค่ทาสีเรืออย่างเดียวนะ แต่ปรากฏว่าช่างเนี่ยเขาทาสีไปทาสีมา เขาก็รู้สึกเอ๊ะมันมีรูรั่วอยู่รูหนึ่งที่ท้องเรือ แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีคำสั่งให้จะต้องซ่อมปิดรูรั่ว แต่ช่างคนนี้เขาก็ ถ้าทำรูรั่วซะเลยดีกว่าก็ซ่อมซ่อมให้เรือมันมันไม่รั่ว อ่าแล้วก็ทาสีเรือเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยช่างเขาก็กลับบ้านไปปรากฏว่าตอนเย็นน่ะลูกชายเศรษฐีตัวเล็กเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็ เอาเรือลงน้ำแล้วก็พายเรือออกออกทะเลไปเลยเศรษฐีกลับมาตอนเย็นเศรษฐีตกใจเอ้าเรือเราอะมันมีรูรั่วแล้วลูกเราอยู่กลางทะเลตอนนี้สงสัยเรือจมน้ำตายไปแล้วมั้ง แต่ปรากฏว่าพักเดียวลูกชายเศรษฐีพายเรือกลับมาโอ้ยเศรษฐีร้องห่มร้องไห้นึกว่าลูกตายไปแล้วที่ไหนได้ลูกยังปลอดภัย ปรากฏว่าเขาไปดูเอ้าปรากฏว่าช่างที่เขาให้มาทาสีแค่ทาสีอ่ะช่างเลยไปซ่อมรูรั่วให้ด้วยเขาเลยเรียกช่างมาแล้วก็ให้รางวัลกับช่างแบบเงินก้อนใหญ่มากเลย ช่างก็บอกว่าผมผมก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับท่านผมก็แค่ว่าเห็นมันมีรูรั่วผมก็เลยทำเกินหน้าที่ไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ เศรษฐีบอกขอโทษอะไรคุณช่วยชีวิตลูกผมไว้นะ ถ้าคุณไม่ซ่อมรูรั่วนะป่านนี้ลูกผมคงจมน้ำตายกับเรือไปแล้วล่ะ เห็นไหมทุก ทุกอย่างที่น้องผักบุ้งกำลังแหล่ไปกำลังร้องไปในพระอาจารย์เชื่อว่ามันอาจจะมีบางคำไปแก้ความทุกข์ให้กับคุณยายคุณตาแก้ความทุกข์ให้กับคุณลุงคุณน้าเขา ทุกวันที่เรากำลังใช้ปากของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไปจากปากหรือว่าในบทแหล่บทร้องในพระอาจารย์ว่า มีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในนั้นนะหลายเรื่องเลย บางทีไม่แน่นะสักวันหนึ่งเขาอาจจะมาขอบคุณน้องผักบุ้งก็ได้ว่า ขอบคุณนะวันนั้นที่หนูทำให้ยายเนี่ยไม่เป็นโรคซึมเศร้าอีกแล้วยายกำลังห่วง ยายกำลังคิดถึงลูกหลานของยายที่ตายไปแต่ตอนนี้น้องผักบุ้งบังเอิญไปแหล่อยู่เรื่องนึงที่ทำให้ยายรู้สึกว่า ยายต้องปล่อยวางแล้วเข้าไปตามทางของเขาแล้วเราไปทำให้เขาฟื้นไม่ได้ ขอบคุณนะเนี่ยมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นตะปูตัวเล็กๆที่มันทำให้บ้านหลังหนึ่งไม่พังก็ได้ อาจจะเป็นรูเล็กๆที่เราอุดรูรั่วแล้วเรือไม่จมก็ได้ งั้นเนี่ยก็เลยอยากจะให้กำลังใจว่า นะทุกเสียงร้องของเราเนี่ยเสียงเด็กมันเสียงน่ารักอยู่แล้วใครได้ยินก็ ก็อยากจะฟังเสียงเด็กอยู่แล้ว แต่เสียงเด็กเนี่ยถ้ามีธรรมะไปด้วยนะโอ้จะยิ่งทำให้คน ได้แก้ความทุกข์ของคนได้ด้วย เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ พยายามใช้เสียงของเราที่มีเสน่ห์ของเสียงเด็กแบบใสๆแบบซื่อๆแบบนี้แหละ ในการเผยแผ่ธรรมะพระพุทธเจ้าไปด้วยเหมือนที่พ่อทศพลทำมาตั้งนานแล้วนะนะ อนุโมทนาเนาะ
สาธุกราบพ่อลูกกราบสามครั้งลูก
เถอะ
กราบสอง กราบสาม
สาธุ
อาจารย์ครับ
เมื่อเราไม่เคยมองแมวไม่เคยเมตตาต่อแมว แมวก็อาจจะไม่มองเรา ถ้าในชาตินี้มีแมวมามองเรา มีแมวมองเพื่อที่จะให้เราไป โด่งดัง ไปมีอาชีพที่ดีก็คงเป็นเพราะเราเคยมองแมวไว้ก่อน ไม่แน่นะแมวอาจจะกลับภพกลับชาติมาเป็นคน เมื่อเราเคยมองเขาดูแลเขาเมตตาเขา ก็ไม่แน่การกลับภพกลับชาติเราเกิดไปเป็นแมว และแมวกลับมาเกิดเป็นคน เมื่อแมวมาเกิดเป็นคนเราไปเป็นแมวก็ไม่แน่ เราอาจจะได้รับการดูแลจากแมวถ้าเราไม่เคยมองแมว ก็คงไม่มีแมวมามองเรา ได้มองทั้งสองมุมคือแมวมองที่เป็นคนมามองแล้วก็นำเราไปประกอบอาชีพ ที่ที่เขาเรียกว่าเป็นดาราหรือเป็นอะไรที่มีแมวมามอง ก็คงเป็นเพราะอาจจะเคยมองแมวไว้ก่อนแล้วมีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำให้มีแมวมามองเรา เพราะเราเคยมองแมวไว้ก่อน เช่นเดียวกันถ้าหากว่ากลับภพกลับชาติอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมคิดได้ก็คือ ถ้าหากว่าแมวมาเกิดเป็นคนและคนอย่างเราไปเกิดเป็นแมว แมวก็อาจจะกลับมาอุปถัมภ์เราเลี้ยงดูเราเพราะเคยมองซึ่งกันและกัน แต่ถ้าไม่มองแมว ก็อาจจะไม่มีแมวมามองก็ได้ ก็เป็นข้อคิดกับแมวมอง แต่แมวจะตบและแมวไม่มอง เอาจริงๆนะโยม ในวันที่ไม่มีเรา เชื่อเถอะ เขาก็อยู่ได้ และในวันที่เราไม่มีเขา ก็เชื่อเหมือนกันว่าเราก็อยู่ได้ เพราะก่อนที่เราจะมีเขา และเขาจะมีเรา เราต่างก็ไม่มีซึ่งกันและกันมาก่อน แต่เมื่อความผูกพัน มันทำให้เรารู้สึกว่าการขาดเขาและการขาดเรา มันเป็นเรื่องที่ขาด ก็ขอให้นึกกลับไปถึงวันที่เราไม่มีเขาและเขาก็ไม่มีเรา วันนั้นเราก็อยู่ได้ แต่เมื่อเรามาผูกพันจนเกิดความเคยตัว ว่าขาดกันไม่ได้ ใจมันจะขาดจริงๆนะ ถ้าหากว่าผูกพัน อย่างชนิดที่ไม่ได้เตรียมใจว่าสักวันก็ต้องจากกันอยู่ดี นี่คือความน่ากลัวจริงๆ ฝึกใจไว้ซะตั้งแต่วันนี้ ว่าทุกการผูกพัน มันต้องมีสักวันที่ต้องจากกันจริงๆ แล้วก็ย้อนกลับไป ทำใจให้เหมือนเดิม ก่อนที่จะมาเจอกัน ก่อนที่จะผูกพัน ว่าต่างก็ไม่มีกันและกัน ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ไม่มีเรา เชื่อเถอะ เขาก็อยู่ได้อยู่ดีนั่นแหละ แต่มันจะเจ็บปวดหน่อย แต่ใครที่เจ็บปวดน้อย คือคนที่เตรียมใจไว้เก่ง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นเทียนอ่อนๆก็นึกถึงคนใจอ่อนเหมือนกันนะโยม โยมผู้หญิงคนหนึ่งก็มานั่งบ่นว่า ฉันจะไปนั่งเฝ้าผัวทุกวันก็ไม่ได้นะท่าน คนมันต้องทำมาหากินนะ ผัวฉันเองก็ใจอ่อนเหลือเกิน ใครมายั่วยุยั่วยวนอะไรก็ตามเขาไปหมดเลย คนเราทุกคนก็ล้วนแต่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งนั้น แต่การเอาเสน่ห์ไปยั่วยวนคนอื่นเขาจนกระทั่งเขาใจอ่อน ทำให้เขาใจแตก และสุดท้ายครอบครัวของเขาก็แตกแยก ครั้นคนของเขาจะมานั่งเฝ้าอยู่ทุกวันก็ไม่ไหว เพราะคนมันก็ต้องทำมาหากิน มันก็เป็นเวรเป็นกรรมเยอะเลยนะโยมนะ กับคนที่ไปยั่วยวนเขา ส่วนคนที่ใจอ่อนเอง มันก็ใจไม่เข้มแข็งจริงๆเป็นถึงหัวหน้าครอบครัวนะเป็นถึงแม่บ้านเป็นถึงคนที่เป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวแล้วยังใจอ่อนอยู่ มันก็จะไปโทษคนยั่วยวนอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ก็ต้องมาดูว่าใจเรามันอ่อนเนื่องด้วยอะไรก็ลองมาพิจารณาว่าจะเอาครอบครัวไว้หรือจะเอาคนใหม่จนกระทั่งว่าครอบครัวตัวเองก็ต้องแตกแยก นะอยู่กันมาตั้งนานทุกอย่างก็ลงตัวหมดแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่ไหนสักที่ ด้วยจิตใจที่ไม่ดีก็เป็นตราบาปไปทั้งชีวิตลูกเล็กเด็กแดงเด็กน้อยในบ้านก็เป็นทุกข์เป็นยากลำบากเดือดร้อนไปหมดพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็วุ่นวายไปหมดชีวิตก็มีตราบาปฝังอยู่ในใจมันก็คงจะสนุกอะไรกันไม่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่หรอกเรื่องแบบนี้แต่สุดท้าย มันก็กลายเป็นเหมือนผีตามหลอกหลอนทำให้จิตใจ จะต้องหลอนกับความรู้สึกของตัวเองไปอีกนาน ใจไม่อ่อนก็ดีทำใจให้เข้มแข็งทำใจให้ซื่อให้ตรงไว้คนที่ไปยั่วยวนเขา ก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเราทุกคนก็ล้วนมีเสน่ห์และทุกคนก็มีจุดที่จะใจอ่อนไม่ได้มีใครใจแข็งสักเท่าไหร่ ช่วยๆกันนะโยมอย่างน้อยเราก็เกิดมาเจอกันแล้วน่ารักกันเมตตากันอย่าทำให้ใครจะต้องเดือดร้อนด้วยประการใดๆเลย เป็นทุกข์เหลือเกินพระพุทธเจ้าตรัสว่านี่แหละคือโทษภัยของสังสารวัฏเกิดมาต้องเจอแบบนี้ ฉะนั้นสร้างเหตุแห่งการไม่เกิดดีกว่าด้วยการฝึกจิตของเราไม่ให้ปรุงแต่งไม่ให้ต่อภพต่อชาติในวันนี้รู้หนอเห็นหนอได้ยินหนอ ลิ้มรสหนอเข้าใจหนอและก็รีบปล่อยวางไม่ปรุงแต่งให้เป็นทุกข์ต่อไป โอกาสที่จะไม่เกิดก็คือเข้าสู่พระนิพพานก็เริ่มต้นด้วยการฝึกดังที่กล่าวมา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ แหมบังเอิญผ่านมาเห็นปิ่นโต ใหญ่ยักษ์ดีเหลือเกิน เนี่ยพระอาจารย์นึกถึงเวลาพอพ่อแม่เรามาทำบุญตอนที่เราบวชใหม่ๆอ่ะ เรารู้เลยว่าในปิ่นโตแต่ละชั้นเนี่ยมีแต่กับข้าวที่เราพระลูกชายชอบทั้งนั้นเลย พระอาจารย์พอเวลาเราดูถึงเรื่องของสังฆทานสังฆทานเนี่ยจะต้องเป็นการถวายที่ ไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดจึงจะเป็นเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก แล้วถ้าหากว่า พ่อแม่เนี่ยพยายามทำอาหารมาอันนี้ลูกชายเราชอบพระลูกชายชอบพระลูกชายชอบแต่ละอย่างมีแต่พระลูกชายชอบคือจิตเนี่ยมันมุ่งไปแต่พระลูกชายอย่างเดียว อย่างนี้อานิสงส์ที่พ่อแม่จะได้รับจากการให้ทานเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอานิสงส์มากเท่ากับการที่ ตั้งใจไว้ว่า อาหารเนี่ย มันจะต้องไปเป็นของภิกษุไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใด ต่อให้เจาะจงไปที่ลูกชายเพราะเรารักลูกเราอะนะ ก็ยังไม่ได้ถือว่าจะเป็นบุญที่ใหญ่กว่าการที่เราไม่ได้ไม่ได้มุ่งไปที่พระลูกชายเราแต่เราพยายามนึกถึงว่าอาหารอันเนี้ยไม่เป็นเบาหวานอันเนี้ยไม่เป็นไขมันอันนี้ไม่เป็นเกาต์ไม่เป็นโรคหัวใจไม่เป็นอะไรต่างๆที่จะเป็นโทษเป็นภัยกับพระอะเนาะ ถ้าเราตั้งใจไว้แบบนี้นะ ลูกเราก็ได้รับประโยชน์พระรูปอื่นก็ได้รับประโยชน์ นะเห็นปิ่นโตแล้วก็ได้ข้อคิดว่า ถ้าทำบุญทำทานเมื่อไรก็ให้นึกถึง ประโยชน์ที่จะเกิดกับสุขภาพของพระไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเลย แต่ถ้ามุ่งไปที่ลูกชายก็จริงอยู่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกที่บวชเป็นพระ ก็ก็ใช่ก็ได้ประโยชน์แต่ว่าประโยชน์จะกว้างกว่าถ้าเราถวายเป็นสังฆทานไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใดและมุ่งไปว่า ให้เป็นสุขภาพดีต่อพระ และเราทำสิ่งนี้ก็เพื่อสละทรัพย์ของเราออกไปในรูปของอาหาร สละออกไปด้วยความไม่เสียดายไม่อาลัยอาวรณ์ นะก็จะมีอานิสงส์มาก กลัวกลัวเรื่องหุ่นอยู่เหมือนกันแต่ก็ <laughs> ท่านก็พยายามลดอยู่แล้ว <laughs> นะบางทีอาหารจังหวัดตรังก็ รสชาติดีเนาะก็เลยทำให้บางที ก็เลยทำให้พระรู้สึกว่าฉันได้เยอะหน่อย นะอนุโมทนาบุญกับข้อคิดดีๆ
เสาหินเสาไม้เสาปูนเสาเหล็กที่ว่าหนัก คงไม่เคยมีสิ่งไหนรับน้ำหนัก เท่ากับคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว หนักจริงๆนะโยม เสาต่างๆอย่างมากก็แค่รับน้ำหนักตรงๆแต่คนที่เป็นคนที่ซื่อตรง และรู้สึกว่า ทุกอย่างของครอบครัวที่จะต้องแบกรับน้ำหนักไว้เป็นหน้าที่หลักของเขา บางบ้านก็มีแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวที่พาลูกๆทุกคนรอดมาได้ ไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบกรับน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน กับการที่จะต้องรู้จักเอนซ้ายเอนขวา ในเวลาที่น้ำหนักถ่ายเอนไปทางซ้ายทางขวา จะต้องใช้ศิลปะมากน้อยแค่ไหน จะต้องรับน้ำหนักเรื่องที่มันสุมอยู่ในหัวใจตัวเองมากน้อยแค่ไหน จะต้องแบกรับน้ำหนักเรื่องต้องกินต้องใช้มากน้อยเพียงใด บางทีเสาไม้เสาปูนเสาเหล็กที่ว่าแบกรับน้ำหนักก็คงไม่เคยรู้หรอกว่าเสาหลักของครอบครัว เขาแบกรับน้ำหนักมากกว่านี้และต้องมีศิลปะที่ดี มากน้อยเพียงใดไม่งั้นคงพาทุกคนรอดตายมาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้แน่ๆ จึงควรให้ความสำคัญกับคนสำคัญ กลับมาดูว่าบัดนี้ เราได้ทำให้เสานี้หนักมากเกินไปหรือเปล่า เสาหลักของครอบครัว มีความสำคัญนะ บางบ้านที่มีพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือจะเลี้ยงมาด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็เหมือนกับเลี้ยงอยู่คนเดียวอยู่ดี บางทีบางคนก็กลายเป็นภาระเพิ่มมากกว่าการที่จะเลี้ยงลูกด้วยซ้ำ สามีภรรยาบางบ้าน ก็กลายเป็นภาระของกันและกันแต่เสาหลักของครอบครัวใครๆก็รู้ดี ว่าน้ำหนักที่ต้องแบกรับตรงนี้มันมากมายมหาศาลแค่ไหน ให้มีสติในการแบกรับน้ำหนักต่อไป เมื่อคิดจะสร้างน้ำหนัก ก็ต้องยอมรับที่จะต้องแบกน้ำหนัก และจะต้องมีความรักที่ซื่อสัตย์ ต่อการที่จะแบกน้ำหนักที่ตัวเองสร้างขึ้นนั้นด้วย ขอให้ตั้งใจแบกน้ำหนักอย่างมีศิลปะต่อไป อย่างน้อยอะไรๆที่จะต้องแบกข้างหน้าที่ว่ามันหนักหนา มันอาจจะไม่หนักเท่าเก่าเพราะเราแบกหนักๆจนชิน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ